นุบาลอะไรครับ
ทำไมมันถูกจังเลยเดือนละเจ็ดพันแม่บอกว่าถูก
อนุบาลอะไรบอกจะ
ตอนนี้อยู่โรงเรียนอะไรบอกมิละบอกมิตาหน่อย
บอกมิตาก่อน
โรงเรียนพรีสุแล้วก็
Preschool ชื่อโรงเรียนอนุบาล
ที่โรงเรียน
อนุบาล
บ้านบ้านบ้านเข็ม
บ้านอะไร
บ้านหวาน
บ้านเข็ม
เอ้ย
ไม่ใช่
อนุบาลบ้านหวาน
อนุบาลบ้านหวาน
โทนี่กี่ขวบ
โทนี่กี่ขวบ
โทนี่สามขวบ
โทนี่สามขวบ
โทนี่อยู่อนุบาลสอง
โทนี่อยู่อนุบาลสองโทนี่อยากเล่นตุ๊กตา
ไม่เอาไม่เอาคุยธุระก่อน
ไม่โทนี่อยากเล่นตุ๊กตา
เขาจะเล่นตุ๊กตาแล้วมิตา
บอกก่อนอยู่อนุบาลอะไรอ่ะบอกเองโดยที่ไม่ต้องถาม
อยู่อนุบาลอะไรก่อน บอกพูด
บอกก่อน
อยากเล่น
อ่ะเดี๋ยวให้เล่นตุ๊กตา
อ่ะ
ตุ๊กตา
พูดก่อน
อนุบาลอะไร
อยู่โรงเรียนอะไร
อนุบาล
บานหวาน
ไม่ใช่โทนี่อยู่อนุบาลบ้านเข็ม
โทนี่อยู่อนุบาล
เอา
<laughs> อ้าว
อนุบาลบ้านหวาน
โทนี่อยู่อนุบาล
เปรี้ยว
โทนี่อยู่อนุบาลสอง
อนุบาลสองบ้านหวาน
โอ้
<laughs> ชื่อเอาของแอนโทนีชื่อห้องห้องลูก
ปากเต็มห้องเลยอยู่
ห้อง
ปลา
หาเรือห้องรูปปลา
ห้องชื่อลูกปลาเหรอ
<laughs> ชื่อชื่อห้องลูกปลาครับอ่ะไหนคุณครูสอนสวัสดีทำยังไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs>
โทนี่อยู่อนุบาลอะไรครับ
สวัสดีครับ
อันนี้อะไรครับโทนี่จะกินอะไรครับ
องุ่น